คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้มีคำพูดหยาบคายแต่ไม่รุนแรง ใครที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีควรให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะ ส่วนใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็ปิดไปกูมาทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกขอบคุณครับ
ก็ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกผู้ทุกคน อย่าลืมเรียกลูกๆหนูๆหลานๆของท่านๆมาดูคลิปของกับผมด้วยเด้อวันนี้วันหยุดวันเสาร์ดูคลิปกับผมกันเยอะๆเด้อกับช่องเต้ยเว้ยวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าโตติติโตที่ย้ายมา จาก จุดสูงสุดมาสู่จุดต่ำสุดไม่เชิงกับต่ำสุดหรอกแต่ก็ ไม่ต่ำก็ไม่ต่ำ กระท่อนกระแท่นและคลานไปได้นะไม่เป็นไร เจ้าติโต้ในวันนี้ เกมบอลในวันนี้ EP ที่ 33 ปรบมือสิรออะไรแต่ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ตบมือหรอกนะ ไปครับเกมนี้เราเจอใครมั่งเนี่ยเจอเอมโปรี เวโรนา จูเวนตุส ต้องมาดูกันว่าเราจะ ชนะได้หรือเปล่าเนี่ยสำคัญหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็สำคัญ อันนี้สำคัญ แล้วก็อันนี้ก็สำคัญเพราะเป็นถ้วยเดียวและถ้วยสุดท้าย ที่เราจะสามารถลุ้นแชมป์ได้ ไปกันครับ เกมลีกแรกของเรา เจอกับเอมโปรี เคตามนี้เลย มาผม แอนฟิลด์
Saludos y bienvenidos sean todos ustedes. En los comentarios hoy, Luis García en la narración, Cristian Martinoli.
Saludos, señor Martinoli, qué gusto estar nuevamente aquí desparramando talento. Este partido, por supuesto, que va a estar ardiente.
อันดับ10กับ16นะ
Doctor, estando ya en el juego, ¿cómo crees que se desarrolle?
เขา ยิงติด -3แต่คะแนนเราไม่มีเลย
Señor Martinoli, mucha gente demerita la parte defensiva, pero para poder aspirar a ser campeón o ganar un partido, sea cual sea,
เรายิงไม่ ได้แต่ลูกได้เสียเขา ติด -3 นะอันดับ 10แล้วเนี่ย เราหวัง ว่าจบฤดูกาลนี้เราอยู่ อันดับ 10 ก็พอ
uno debe partir de atrás para adelante. Fundamental es la defensiva.
90 minutos de fútbol que nos esperan con este ambientazo impresionante.
หวัง ไว้เช่นนั้นนะครับ นะ ไปกันเลย นะครับ
Arrancamos el partido.
นี่ไง โอ้เสียบ
Y es una falta sobre.
เสียบแบบนี้จานเรื่องไหมอ่ะ มีลงมีเรื่องแถมปะ เตะข้ามมันไป มาแล้วโว้ย
Se acerca a la línea de fondo, puede sacar el centro.
เปิดขึ้นมาล็อกแล้วเปิดถึงด้วย โอเคเตะออกไปก่อน เสียมุมไป
Lo envió para alguien que remate del área.
กูขยับปุ๊บมึงก็ขยับตามกูดีจังอะ
Lucas.
เออ
Tito.
ขวา ตรง ตัว
Facilita para el portero.
ทักทายไปจังหวะแรก โอ้โห
Fácil a las manos del portero.
ดงกระแทก จังหวะนี้ ลงกระแทกนิดนึง
Imposible pasar.
เห็นไหมเพื่อน
Michel.
เออเห็นแล้วสวยตรงนั้นแหละ
Lucas. Tito.
โอ้โห เพื่อน บังคางนิดนึง
Facilita para el portero.
ยิงต้องตัวสองรอบแล้ว
Va directo al arco.
กระโดดฟาดดีนักแหลเราเนี่ย เฮ้ยตู้ สวย ผมตัดดีเสียบแม่น ซ้าย เออ ซ้ายสุดมี
Suso.
ไม่วิ่งล่ะ วิ่งเองก็ได้ ดอกนี้
Michel.
มาทักทายที่3ยิง3ตรงกรอบ3แต่เบาทั้ง3ลูกเลย ให้มันสมชื่อนักเตะพเนจรหน่อย
Tienen claro que quieren intensificar los ataques.
เปิดมา มงโอ้ย
Salta y remata de cabeza.
เกือบโด
No, bueno, los seguidores están decepcionadísimos con ese disparo.
น ซากมงเลย
A estos pelados les ha costado mucho trabajo llegar a la...
มุม
Buen balón hacia el centro.
โอ้โห โอ้โหลูกช้า ลูกช้าจังเว้ย
Tito.
ขวาโอ้ย
¡Quiero a mi mamá!
ใช้โป้งออกไปนู่น
¡Qué lamentable disparo!
Este equipo, señor Martinoli, está dejando muchos espacios y le están permitiendo muchas libertades para que hagan tiros de media distancia como el que acabamos de ver.
ไม่ใช้ ก้อยบอล ใช้โป้งออก อุ้ยออกไปเยอะเลย รีบ ยิงอะนะ บีบ มา
Y en cualquier momento podrán sorprender.
Balón al contrario. ¡Uy!
อ้าว
¡Hay falta! Tiro libre en posición peligrosa. Peligro inminente en el arco.
โอ้ฉลับว่ะมี
El guardameta ya pone su barrera.
ฉลับมีฉลับนะ น่าจะได้มุมหรือเปล่า
Era buena, pero el esférico fue desviado.
โอ้มันฉลับ ยิงเองซูโซ่ นึก ว่ามันฉลับมองมุมเมื่อกี้
Ni que te llamaras Luis García, mi hermano. Era muy complicado anotar desde ese lugar.
มัน ฉลับฟึดออกมา
No tenías buena vista al marco. Era mejor enviar un centro buscando un rematador,
นิดเดียวไม่ทัน
pero te nos agrandó.
Suena el silbato y comienza la segunda parte.
ส้นเท้านิดเดียวเองมาเลยเฮ้ย
Intenta abrir la defensa.
โดนสวยขวาสุดขวาสุด เออมาแล้วเว้ย
Mueven por el sector de la banda. Puede venir el centro.
เปิด
Defensa muy sólida dentro del área. ¡Tiene el gol!
ยิงสวยครับ
Todos tienen que preguntarse, ¿y a este arquero cómo le meten gol?
รับได้ นิ่มดี ไปเพื่อน
Lucas.
นี่ไงเออเอาไปดิ
Han transcurrido 15 minutos de la segunda parte.
ส่งให้ใคร ยิงเลยเพื่อน
¡Dispara!
อุ้ยตวัด
El despeje del guardameta envió la pelota a córner.
มาดอกนี้ เราวิ่งไปแล้วนะไม่ทันเพื่อนคงต้องยิงแหละจังหวะนั้นแล้ว ไปมี
Su primera sustitución en el encuentro de hoy.
ขยับนิดนึงข้างเรา
Por fin se nos vino el primer cambio del partido. ¿Logrará con esta sustitución marcar el gol que todo mundo está esperando y terminar con este empate?
โอ้โห ผมไม่โดนเว้ย โอ้โห
Cortaron el ataque.
ต้องเบาอ่ะ
Tito.
ขวา อ้าว
Ese esférico pasa muy abierto por la derecha.
Este iba a ser un golazo, ¿eh? Sorprendió a todos con un disparo muy potente.
มุมไม่พอ หรือไงวะ
El portero debe estar atento o en cualquier momento se la andan dejando Cayetano.
เอ้ย
Ya tiene la pelota.
เอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว
Se viene la anotación.
เอาดิ
¡Hay peligro!
โอ้โห โอ้โหแม่งเลย
¡Lo consiguió! Lo podíamos ver sudando la gota gorda, pero al final no se dejó y sacó adelante su jugada.
แล้วลูกเดียว โอ้โหบุกอยู่ตั้งนาน
Muy buena reacción, me gustó cómo definió y cómo remató directo a portería.
กดดันตั้งนาน โอ้ลูกนี้ปัดโอ้ไขว้เจ็บใจโอ้โห อะไรครับเนี่ย
Biglia. Pase.
โอ้เรียบร้อย บุกจังหวะสุดท้ายเขาได้ทั้งนั้น
Viene el desborde por la banda, va a mandar el centro al área. Nadie acompaña en el área.
โอ้โหเล่นมุมซะด้วย
Gran centro.
เปิด โอ้โหเสีย มุม
Abortó el peligro desviando a tiempo el centro. Saque de esquina.
โอ้
El portero o despeja el balón
หมดเวลาแล้วครับผม
o tiene que salir con la autoridad suficiente para quedarse con él.
Lo agarró bien el guardameta. El árbitro observa su reloj.
อ๋ อ
Se acabó el partido. Bueno, pudo ganar cualquiera. Tuvieron quizás mala suerte y tampoco les favorecieron mucho los rebotes.
เสมอว่าแย่แล้วนี่มาแพ้ซะงั้นน่ะโอ้โห มาแล้วนัดต่อไปไม่มีชื่อ โห เหี้ยอยู่ในโซนตกชั้นแล้วพวกมึง โอ้ย มานัดต่อไปก่อนแล้วนัดต่อไปแม่งเจอจูเวนตุส เจอจูเวนตุสในลีกด้วย โอ้ มาผมบอลถ้วยกันดีกว่า
Soy su servidor Cristian Martinoli. Aquí me acompaña Luisito García.
Le saludamos el señor Martinoli Michao, por supuesto, y el doctor García. Este partido parece que va a ser fenomenal. Esperemos que ninguno de los dos equipos
สถานการณ์นอก บ้าน
se nos caiga.
เป็น อะไรที่
Oiga, doctora, ¿y cuál va a ser el resultado de este partido?
มี หวังอยู่แต่สถานการณ์ใน บ้านนี่สิ
Señor Martinoli, mucha gente demerita la parte defensiva, pero para poder aspirar a ser campeón o ganar un partido, sea cual sea, uno debe partir de atrás para adelante.
สถาน การณ์ในบ้านไม่ดีเลย อยู่ใน โซนอันตราย นะ
Fundamental es la defensiva.
Arranque el juego y escuche usted, amigo, cómo está el ambiente del estadio a punto de caerse las tribunas. 90 minutos es lo que separan estos dos equipos de una cita histórica.
มาผม สถานการณ์ในบ้านไม่ดีเลย
Mandzukic. La defensa tiene que replegarse.
แล้วนัดหน้ากูก็ต้องเจอมึงอีกจูเวนตุส เกือบ โดนไหมล่ะ
El árbitro asistente levanta el banderín para marcar el offside.
Lo tiene de cabeza.
โอ้โห
Sin peligro atrapó el guardameta.
เต็มหัวแล้วก็เต็มมือ
La intenta.
โอ้ย
Sin peligro a las manos del guardameta.
บอลเลยกูไปซ้ายทีขวาที
Alexandro. Lamentable, se fue lejísimos.
Este señor tuvo tiempo y espacio. Vio la portería, se acomodó y dijo, ahí les va esto. Desafortunadamente no iba con la dirección deseada.
Lucas.
สาย
Tito. Esta no pudo ser, el balón se fue desviado.
Qué manera de pegar a la pelota de este tipo, ¿eh? Amenazaba convencer al portero, pero al final le faltó precisión, ligeramente desviado el remate.
Tito.
โอ้ตรงตัวอีกแล้ว
Detuvo el arquero.
โอ้ย ไม่ฉีกซ้ายฉีก ขวาไม่ฉีก
Este fue demasiado largo.
ขวาติดไซก้อยสักนิดเหรอวะ
Minutos y vamos al descanso. La tribuna pide un gol.
โอ้โห
Esta es muy buena. El portero la saca.
โอ้โห ไอ้ เชี่ย
La pelota se va muy desviada.
มันปัด
Y ahora tienen que regresar. No, ya no tienen la pelota. Pelota interesante por el medio.
ดีประตูยังเหนียว
Se marcó el tiro libre.
เรียบร้อย
Así como su narración, ha habido muchísimo.
ต่อ เวลาครับผมไป
Una verdadera prueba de...
โอ้ยชนเสา
No se fue desviado.
มง
Señor Martinoli, este hombre va directito al Salón de la Fama.
ปุ๊บชนเสา โดมงจอ
Y es que pasará la historia.
ออก
Después de la prórroga, el partido ahora entra en la tanda de penales.
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย จุด โท
Está más que claro, mi Cristian, que este no ha sido un buen día para los delanteros.
ษ
Han sido incapaces de marcar en 120 minutos de partido. Pero espero que mantengan intacta su confianza.
มาจุดโทษว่า ไปจอย โอ้โหโรน
¿Cómo está la presión y la tensión en el estadio, señor García?
โดคนแรกเอ้า โดยิงไม่เข้า ทั้งทีมันก็ไอ้
Y usted ya deja.
นี่แหละ
¡Disparó, gol!
โคตร นิ่ง
Le pegó como los dioses, señor García.
Ejecución perfecta del penal.
ซูโซ่
Engañó también al portero.
โอเค มุมเดียวก็โด
¡Impacto, gol! ¡Qué bien aguantó la presión este muchacho!
ไม่เข้า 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 ขวามือมึง โอ้โห
¡Gol! La puso a la derecha del guardameta.
บอลเสียบ สามเหลี่ยมไปเลย โอ้ยเกือบ
Aquí viene gol. La puso pegadita al palo derecho.
Una ejecución con una gran frialdad.
ไม่ เข้า ไม่เข้าซ้ายมือ
Si el penalti se tira tan...
โอ้
¡Gol! La puso a la izquierda.
ยพุ่งถูกแต่ปัดไม่ได้ เสียวเว้ย โอเค
¡Gol! Bien colocado y para adentro.
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราต้องมาวัดจุดโทษอีกแล้ว โอ้
¡Gol!
ย
Colocó la pelota y justo la clavó en la red.
ยิงโคตร ดี มาตุยดี้
¡Qué tiro tan lamentable!
Quiso colocar, señor Martinoli, la pelota tan cerca del poste
ดิลิก
que se le salió desviado.
ดิลิกหรือเดจอง
Apenas 11 metros, además del portero, lo separan del triunfo a...
เดจอง ออก ออก เซฟ เรียบร้อย
¡Gol!
แพ
¡Gol!
้
Terminó el partido. Al fin y al cabo, señor García, ese penal decidió el resultado de este partido.
หมดลุ้นถ้วยแล้วครับผม ไม่มีถ้วยแล้ว
Han peleado mucho hasta llegar aquí y han dejado en la cuneta algunos pesos pesados, pero su increíble racha ha terminado en la final.
หมด โอ้ย อดแชมป์ไปสิ น่าจะนัดสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าแพ้ก็จบแล้วหรือเปล่า เฮ้ย ยังไม่นัดสุดท้ายว่ะ เหลืออีกเยอะเลย เหลืออีกหนึ่ง สอง เหลืออีก4นัด มาครับ นัดสุดท้ายของ part ที่33กัน เอาใจช่วยด้วยนะ ใครที่ดูคลิปมาถึงตอนเนี้ย กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปกัน มาครับ มหกรรม4นัดสุดท้าย ชนะจุดโทษไปได้เหรอ
Nuevamente con ustedes, la dupla maléfica, Luis García y Cristian Martinoli presentes.
Señor Martinoli, estoy sumamente contento de andar junto a usted comentando y narrando este grandísimo partido de fútbol.
Doctor,
โอ้ ยอันดับหนึ่งด้วยจู
estando oyendo el juego, ¿cómo crees que se desarrolle?
เวนตุสได้แชมป์แล้วมั้งเนี่ย
Señor Martinoli, yo sé que usted de este juego no sabe absolutamente nada, pero déjeme le explico que el medio campo es fundamental para poder aspirar a ganar un partido.
แชมป์ เอาหน่อย
La entrada es majestuosa, no cabe nadie. La gente está enloquecida. Y comenzamos.
มาครับผมเชียร์บอลกันเลยดีกว่า
Bonucci. Matuidi.
เราแม่งโคตรบุกอะ
No se entendieron entre ellos. ¿Qué está pasando?
ตอนก่อนที่จะจบครึ่งอะครึ่งหลังอะก่อนที่ผมจะโดนเปลี่ยนตัวออกอะนัดบอลถ้วยอะถ้าได้บอลถ้วยมันก็ยัง
Abate. No pudo conseguirla limpiamente y es foul.
มีผลงานไง แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือภารกิจเดียวแล้วครับอย่าให้ตกชั้นเสียบ ไปก่อน
Se tiró de la tercera. Eso es tiro libre.
บุกจะ ถึงเส้นอยู่แล้ว
Expulsado con roja directa.
อุ้ย
Me imagino que su entrenador le está diciendo de todo.
ตัวท้ายเหรอ
Esta es para pegarle directo. La pelota se va arriba del horizontal.
A este tipo no puedes permitirle ni un solo.
Bueno, pudo ganar cualquiera. Tuvieron quizás mala suerte y tampoco les favorecieron mucho los rebotes.
Entraron a jugar con miedo y sin ganas.
น่าจะตกชั้นหมดแล้วเพื่อน <sighs> สรุปไปเป็นที่เรียบร้อยครับว่า AC Milan ตกชั้น จากที่จะ มันจบแล้วครับนาย ใช้อารมณ์เล่นก็เป็นงี้สินะครับทุกคน โอ้ยไม่อยากจะพูดอะไรมากเลย คลิปที่33เนี่ย ผมขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ ก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพูดคุยคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมพามิลานตกชั้นครับ EP หน้าไว้เจอกัน ว่าเราจะไปสโมสรไหนต่อ มิลานมึงสั้นมาก กูอยู่มึงสั้นมาก วันนี้ ไปละ บ๊ายบายจ้า น่าจะตกชั้นว่ะ